ค่ะต่อไปเป็นกิจกรรมพัฒนาอัจฉริยะ Q1 นะคะวันนี้เราจะขึ้นเล่มใหม่กันนะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าหนึ่งเลยค่ะลูก สังเกตสัญลักษณ์ และสนทนาร่วมกันนะคะ สู้สวนสัตว์นะคะลูกก็จะมีป้ายบอกทางใช่ไหมคะที่เป็นลูกศรนะคะ ชี้ไปทางด้านขวาชี้ไปทางด้านซ้ายชี้ไปทางด้านซ้ายแล้วก็ชี้ไปทางด้านขวานะคะเขาบอกให้เราเขียนวงกลมล้อมรอบภาพสัญลักษณ์ที่อยู่ในป้ายบอกทางที่กำหนด ทีนี้เรามาดูก่อน ป้ายไปทางซ้ายมีสัตว์อะไรบ้างคะเราก็ต้องมาดูข้างบนป้ายที่หันไปทางซ้ายมีอะไรคะ มีป้ายอันที่2กับอันที่3ใช่ไหมคะมีรูปสัตว์อะไรบ้างนะคะเด็กๆก็ไปทำเครื่องหมายวงกลมล้อมรอบเลยนะคะ อย่างป้ายที่ชี้ไปทางด้านซ้ายก็จะมีรูปอะไรคะลูกหมีใช่ไหมคะแล้วก็วงกลมหมี มีอะไรอีกคะ มีนกเพนกวิน แต่ตรงนี้มีไหมคะ ไม่มีเราก็ไม่ต้องวงนะคะต่อไปมีอะไรอีกคะ นกแก้ว นกแก้วแล้วก็วงกลมนกแก้วใช่ไหมคะต่อไปอะไรอีกคะ ลิงแล้วก็วงกลมลิง ต่อไปค่ะลูก กวางก็วงกลมที่ลูกกวาง ช้างมีไหมคะ ช้างไม่มีใช่ไหมคะ ต่อไปที่ชี้ไปทางขวามือมีภาพอะไรบ้างขวามือก็จะมี ป้ายบนสุดกับล่างสุดใช่ไหมคะ มีรูปอะไรคะ ฮิปโปโปเตมัสใช่ไหมคะเด็กๆก็ไปวงกลมรูปฮิปโปเลย ต่อไปมีรูปอะไรอีกคะ เสือกับสิงโต มาดูมีไหมเสือกับสิงโต เสือมี สิงโตมี ต่อไปล่างสุดมีอะไรคะ ยีราฟกับ ช้างใช่ไหมคะมาดูมียีราฟกับช้างหรือเปล่า มียีราฟใช่ไหมคะช้างมีไหม ช้างไม่มีก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ แบบนี้ง่ายๆนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะคุณครูไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กกันนะคะ ในเรื่องของสีรอบตัวนะคะ ให้เด็กๆ ทุกคนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 30 เลยค่ะลูก สกัดสีจากธรรมชาตินะคะ พืชที่เราจะนำมาทดลองก็ได้แก่ มะละกอ ดอกกุหลาบสีแดง และก็บรอกโคลีสีเขียวนะคะ ให้เด็กๆ ลองคิดดูก่อนนะคะ ลองคาดคะเนดู ลองเดาดูนะคะ ว่ามะละกอ สีที่ได้จากมะละกอจะเป็นสีอะไรคะ ให้เด็กๆ ระบายสีลงไปในวงกลมนะคะ ถ้าเด็กๆ คิดว่าน่าจะเป็นสีส้ม เด็กๆ ก็ระบายสีส้มลงไปนะคะ ผลที่ได้จากการทดลอง มะละกอก็มีสีเป็นสีส้มนั่นเองนะคะ เด็กๆ ก็ระบายสีส้มลงไปในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไป ดอกกุหลาบสีแดง เด็กๆ คาดคะเนว่าจะได้สีอะไรคะ สีแดงใช่ไหมคะ ผลที่ได้จากการทดลองก็จะได้ออกมาเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ และสุดท้ายนะคะลูก บรอกโคลีสีเขียวใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองคาดเดาดูว่ามันจะได้สีอะไรคะ มันก็น่าจะได้เป็นสีเขียวใช่ไหมคะ และผลที่ได้จากการทดลองก็คือ ได้สีเขียวนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆ ใช้สีระบายลงไปในวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆ ไปฝึกทำกันเลยค่ะ